ทำตัวไม่ถูกอะดิ
กูจะถ่ายคลิปเลย
ไม่รู้วันนี้มันยังไม่มีแผนเลย
ยังไม่ได้ดูร้านเลย
วันนี้เรายังไม่ได้หาอะไรเลยเห็นวันนี้เรามีธุระต้องไปข้างนอกไงของที่คุณสั่งไว้อะ
Osmo Action Pocket สาม
เออ Osmo Pocket สาม
จะถ่ายเลยเหรอให้ผมแต่งตัวก่อน
ถ่ายเลย เออเราวันนี้เราเอานี่ไหม
เดี๋ยว
ชีวิตของบังแจ๊ะตุ๊กตาก็ยังเหลือเต็มไปหมดเลยไหนคุณบอกคุณจะแจกคนดู
กำลังทยอยแจกอยู่คนที่แบบเล่นกิจกรรมของเราในคลิปฉลองสองหมื่นซับอะ
เรารอจังหวะเพื่อจะแจกเพราะเรารอให้คนส่งมาเยอะๆเราจะได้ประกาศผลทีเดียวประมาณเดือนหลังสงกรานต์นี่แหละเราจะเริ่มแจกแล้ว
ใช่ ใช่เดี๋ยวแจกเลยพออยู่แล้วเพราะว่าคนไม่ค่อยแชร์
ใช่ <laughs> เออคนไม่ค่อยมาดูกัน
ไม่ใช่พี่จะถ่ายอะไรวันนี้คลิปอะไรเนี่ยพี่
คลิปชีวิตหนึ่งวันของบังแจ๊ะ
มีใครอยากดูชีวิตผมไหม
ไม่มี
เราไม่ใช่คนดังอะไรไหมแบบว่าเออใครจะมาสนใจชีวิตเรา
คุณดังอยู่นะเมื่อวานอะ
ดังบ้าเลย
ตอนล้มอะ
โอ้ย
<laughs> วันก่อนนู่นตอนที่พี่ล้มก็ดังอยู่
ไปปิดกล้อง
ปิดอะไรอะกินข้าวดิสั่ง
จะแต่งตัว
สั่งข้าวดิ
จะแต่งตัว
สั่งข้าวก่อนหิวเอาวันนี้พี่ลองแต่งตัวดีที่สุดเท่าที่พี่เคยแต่งตัวพี่จะแต่งได้อะ
ไม่เอาพี่ผมผมเป็นคนแต่งตัวธรรมดาคุณจะดูผมใส่กางเกงในไหม
ดูดิก็ดูอยู่เนี่ย
คุณจะบ้าจะกินกินข้าวใช่ไหมจะได้สั่งกินอะไรโรตีอาหารอินเดีย
อืม ปกติพี่กินพี่กินที่ห้องใช่ปะไม่ค่อยออกไปกินข้างนอก
ถ้าตื่นมาใช่แต่ว่าหลังจากนั้นก็ผมต้องขับแท็กซี่ไงตลอนตลอนแวะ
ก็คือส่วนใหญ่พี่ตื่นมาพี่ก็สั่งอยู่กินในห้อง
ก็ ใช่ร้านที่ทุกคนเห็นเห็นในคลิปอะส่วนใหญ่เป็นร้านที่ผมเคยกินทั้งนั้นแหละ
ปกติพี่ไม่มีร้านประจำเหรอ
ร้านประจำเหรอ
เอออยากดูร้านประจำพี่ว่ามันอร่อยขนาดไหนเชียบางแจ๊ะถึงต้องสั่งประจำ
ของผมไม่ง่ายเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ค่าส่งถูกที่สุด
อ๋อคุณเน้นดูค่าส่ง
เออ
อ๋อพี่ไม่ได้เน้นรสชาติเหรอ
ไม่ให้ผมกินง่ายเออค่าส่งถูก
แต่ไลน์แมนเขามีโปรโมชั่นเยอะนะเพียงกรอกโค้ด <laughs> เข้าตับเลยนะ
โอ้ยพี่นัท
แต่เขามีโค้ดเยอะจริงเอาแต่ <laughs> มันก็มีทุกแอปแหละโค้ดอะสรุปกินเลยเนี่ย
กะเพรา
กูว่าอยู่ตรงนี้นานคนคิดว่าใช่จริงแล้วเนี่ย
เดอะบังเดอะบังร้านเดอะบังกะเพราแซ่บ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่บางสั่งข้าวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราไปข้างนอกเราไปหาซื้อของเสร็จปุ๊บเราก็หาอะไรกินต่อได้
โอเค อืม
หนึ่งวันของบังแจ๊ฮะไป
A few moments later.
คุณจะถ่ายตลอดเลยเนี่ย
ปกติพี่ไม่ได้กินในกล่องเหรอ
ปกติกินในกล่อง
เอาแล้วคุณใส่จานเพื่อ
ก็กล่องมันเลอะ
อ๋อก็ต้องใส่จานซะหน่อย
โอ้ ไม่สวยเลย
อันนี้อะไรเนื้อเหรอ
เออเยอะมาก
ราคาที่ผมสั่งอะไอ้กะเพราอะ
สามสิบห้าบาท
เออ
แต่ว่าเราสั่งพิเศษข้าวไปเพิ่มหน่อยสิบบาทกับสิบบาทแต่เริ่มต้นสามห้าปกติอะแอปอะเขาก็เขาเข้าใจแหละเขาก็จะบวกกันอะไรอ่ะแล้วสมมติหน้าร้านอะไม่ยิ่งถูกกว่านี้เหรอ
บาท เอออาจจะถูก
เนี่ย
เยอะนะ
เยอะเขาสามห้าบาทนะแต่ผมขอเพิ่มข้าว โอ้โห เขาขึ้นชื่อแล้วรสกะเพราจัดเลยปกติผมจะเติมน้ำปลาใช่ไหม
เออ เออ
ไม่ต้องเติม อืมคุณกินของคุณเถอะ
วิถ่าย ถ่ายผมดิผมอยากลองกินดูคุณถ่ายยังเนี่ย
เหรอ
แต่โฟกัสด้วยนะ เหมือนรสชาติเขาปรุงมาให้แล้วเลยอ่ะ
อืม
มิน่าล่ะในถุงเขาไม่ได้มีพริกน้ำปลาให้
ใช่
ก็คือกินพร้อมกินได้เลย อ่ะลงมาแล้วพี่บัง
ไปเอารถรออยู่นี่แหละนอนไปเอารถมาให้
ไปด้วยไปจะไปดู อันนี้คืออะไรเนี่ยหยิบกินได้เลยเนี่ย
จะบ้าเหรออะไรมา
<laughs> อ๋อเวลาเขามาส่งเขาก็มาตั้งไว้ตรงนี้นะหนึ่งวันกับบังแจ๊ะจะบอกว่าหนึ่งวันเลยเย็นแล้วเนี่ยหกโมงแล้วตอนเนี้ย ไป โอ้ร้อนไม่ดิร้อนเนี่ยตอนเนี้ย
ไป เดี๋ยวรถวิ่งมันก็เย็น
จริงวะเนี่ยแล้วพี่เอาแท็กซี่ไปซ่อมยังที่บอกว่าพังอะตอนแรกอะ
ยังไม่ได้ไปเลย
ปกติพี่ออกช่วงนี้ปะเนี่ย
ปกติผมเหรอ
เวลาไปรับงานอะ
นั่นแหละประมาณถ้ามีลูกค้านัดก็บ่ายโมง
ถ้าแบบไม่มีใครนัดเลยอะ
ไม่มีก็ประมาณนั่นแหละสี่โมงเย็น
ออกปุ๊บสิ่งแรกที่พี่จะไปคือพี่ไปไหน
กินกาแฟเดี๋ยวไปแวะกินกาแฟก่อน
คุณมีที่กินกาแฟด้วยเหรอ
มีประจำเลยประจำผมมีทุกที่อ่ะเพราะว่าผมแวะที่อ่ะเดี๋ยวไปดูกันแวะที่ไหนมีทุกที่
Five minutes later.
เนี่ยเหรอพี่ที่พี่มากินประจำ
ผมมา
นวดเนี่ยนะ
ไม่ใช่เซเว่น
<laughs> แล้วคุณมาจอดนวดเนี่ยเนี่ยเนี่ยนวด
มันเป็นเซเว่นที่แบบมันเป็นทางผ่านแล้วผมต้องแวะ
แล้วทำไมต้องจอดตรงนี้ร้านกาแฟเยอะแยะไม่จอดแล้วเซเว่นด้วยนะ
ที่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหันไปมองข้างหลังที่จอดรถมันเต็ม
ไม่แล้วเซเว่นมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องเป็นสาขาที่มีนวดอ่ะ
ผมสนิทกับพนักงานเซเว่นเนี่ย
เพราะเพราะว่าอะไร
กินประจำ
เพราะคุณทำอะไรมาคุณถึงมากินกาแฟเหนื่อยอะไรมา
โอ้ยพี่นัทไป
อดหลับอดนอนอะไรมา
ไม่นอนแล้วไป
เอ้า
อเมริกาโน่ครับ เขาจำได้แต่มัน
เขาจำคุณไม่ได้หรอก
มันเป็นผมกินแบบกาแฟผสมน้ำส้ม
ยังไงอะกาแฟผสมน้ำส้ม
ก็ใส่น้ำส้มไปในกาแฟก็คือผมไม่ใส่น้ำตาลกาแฟแล้วก็เอาน้ำส้มไปเขาใส่
อ๋อคือพี่ซื้อน้ำส้มนี้ไปให้เขาเอง
ใช่
อะไร
เนี่ยของผมจะเป็นแบบนี้
อ๋อนี่น้ำส้มที่พี่ซื้อเพิ่มเขาใส่ข้างล่าง
ใช่ใช่
แล้วข้างบนคืออะไร
กาแฟไงอเมริกาโน่
อเมริกาโน่คนกินเลยคนกินได้เลย
ฮะ ใช่กินได้เลย
อันไหนลองชิลองดิ
อืม
ไหนๆผมก็รอโกโก้อยู่
อืม จากเปรี้ยวมาขมก็ balance กันมาทีแต่จริงๆอ่ะ
แล้วคุณนั่งกินอย่างเงี้ยนะทุกครั้งนะ
ใช่
คุณนั่งดูดดึงเนี่ยนะขับรถไปดึงไป <laughs> ยังไงอะ
ไม่ อันนี้แบบคำแรกไง
อ๋อครับ
หลังจากนั้นก็ปล่อยมันเลยพูดได้เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เวสเกตเลย
มา จะถึงไหมเนี่ยวันนี้เวสเกต
ถึงเอ้าคุณอยาก
กว่าจะถึง
vlog ไม่ใช่เหรอ นั่นแหละชีวิตผมเนี่ยแหละ
แวะแล้วแวะอีก
แวะแวะแวะปึ๊บปึ๊บ
อ่ะปกติเซซื้อนี้เสร็จมีอะไรอีกไหมซื้อแค่นี้เหรอไม่มีขนมอะไรติดมือ
ใช่อันนี้ผมก็อยู่ได้ทั้งคืนแล้วเพราะว่ากินกาแฟเพราะผมขับรถดึกยันเช้าอ่ะ
อ๋อก็คือไปรับเลยไปรับคนเลย
ใช่
ยื่นทำอะไรกลางห้างเนี่ย
ไปเอากล้องไง
นี่โทรศัพท์เนี่ย
ลง TikTok
ลง TikTok กลางห้าง
ใช่
คุณบ้าไปเลยนั่งเล่น TikTok แล้วไหน Big Camera อยู่ไหนเนี่ยอยู่ชั้นไหนเนี่ย
จำไม่ได้แล้วอ่ะพี่ชั้นสองมาชั้นสาม
อันนี้ชั้นอะไร
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เอ้า
เขามาเอา
นี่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 โดนก๋วยเตี๋ยวเรา
เอาโดรนนะนะ
เออรอบก๋วยเตี๋ยวเราอะ
บินรอบถ้วยก๋วยเตี๋ยว
เออ
เพื่อพี่นัทใครคิดว่าเราสมควรมีโดรนบินรอบถ้วยก๋วยเตี๋ยวบ้างครับ
<laughs> ไม่น่ามีใครเห็นด้วยเอาอีกแล้ว
เออแต่ถ้าแบบคลิปประกาศตอบรับดีคลิปท่องเที่ยวเราตอบรับดีอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องมีอยู่ที่ใช่คนดูก็แบบช่วยสนับสนุนเราช่วยดูช่วยกด
อ๋อเอาไว้ถ่ายวิวเหรอ อ่า
sub กดแชร์
นี่
เพื่อให้คลิปมีคุณภาพมากขึ้น
อ่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะใช้ตัวนั้นถ่ายนะ ตัดภาพไปพี่ตัดภาพดิปุ๊บหนึ่งสองสามปุ๊บ ตอนนี้เราต้องไปซื้อของเพิ่มอีกใช่ไหม
คืออะไรอ่ะ ไม่พออีกเหรอ
<laughs> ยังโดนยังไม่ได้เลย
คือตอนนี้ผมเหลือติดตัวอยู่ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
ใช่แรก
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมารีวิวอาหารยี่สิบบาทกัน
คุณมีเท่าไหร่มี
ผมมีเฮ้ยผมมีอยู่
มีอยู่อะไร
เดี๋ยวผมเลี้ยงพี่เอง
โอเค
เดี๋ยวผมพาไปกินไอติมผลไม้ <laughs> หลังจากนี้ไม่มีอะไรแล้วแหละ
กินข้าวต้มดีกว่า
เขาต้องหนึ่งบาทนะ
มันเป็นข้าวต้มร้านประจำผมแหละแต่ผมไม่เคยพาพวกคุณไปกิน
ไปดิผมก็อยากไป
ชวนโฟกไปด้วยเหรอ
เป็นฮาลาลเหรอ
ร้าน
ทำไมดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลย
ไป ไม่ใช่ผมห่อเหี่ยว
ห่อเหี่ยวไปเลย
ตังหมดตังหมด
เฮ้ยอย่าหย่องสิ
กลับดิไปอยู่ชั้นไหนวะพี่แล้วต้องขึ้นไปไหม
ขึ้นไปอ๋อเออรถจอดข้างบน ตอนนี้เรากำลังถ่ายอยู่ในโหมด low light
อืม
จาก Pocket Camera ของ ดี เจ ไอ นะฮะ
คุณพี่นี่เขาสปอนเซอร์เราเต็มตัวเลยใช่ไหมเนี่ย
ให้ดูไงให้ดูภาพไงเผื่อคนอยากซื้ออนาคตว่าแบบเอ้ยพี่ใช้กล้องอะไรถ่ายกันนะฮะอยากลองทำ YouTube บ้างแต่ว่าแบบไปดูกล้องใหญ่ๆแล้วมันแพงอะไรเงี้ยเอาแบบกล้องตัวเดียวจบพวกนี้ได้ไหม
มันแพงแล้วอาจจะใช้ยากสำหรับบางคนด้วย
ใช่ถ้าแบบตัวเดียวจบก็คืออ่ะตัวนี้ผมก็แนะนำอยู่นะผมว่าดีอยู่นะพี่จะพาอะไรนะร้านข้าวต้มเหรอ
ร้านข้าวต้ม
ชื่อร้านว่าข้าวต้มสจ
ใช่คือผมกินตั้งแต่สมัยโอ้กินมานานอ่ะคือเมื่อก่อนเวลาเพื่อนนัดกันที่ไหนก็แบบเอ้ยเจอข้าวต้มสจอะไรเงี้ยแต่ถ้าวันนี้ถ้าร้านข้าวต้มปิดเดี๋ยวมีร้านสำรองให้อยู่แล้ว
นี่รอดูแล้วปิดหมดก็จบคลิปก็สวัสดีครับเลยนะทีนี้
ก็คุณอะไรอ่ะคุณเปิดคลิปตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะอยู่ๆก็พรวดเข้ามา
ก็ลองดูไงลองถ่ายแบบไม่มีแผนการดูว่ามันจะเป็นยังไงก็ตอนนี้เรากำลังจะไปรับโฟก
ใช่เผลอๆวันเนี้ยสิบล้านเลยไหมล่ะล้านละสองนาที
อืมแบบตะลุยกินสิบล้าน
เออ
วิ่งเข้าไปกินปุ๊บกินคำหนึ่งอร่อยครับแล้วก็วิ่งไปร้านต่อไป
เออ เอาไหมล่ะเฮ้ย
คนดูได้อะไรอะพี่
ฮะ
คนดูได้อะไร
แบบสิบล้านรวดปุ๊บ
อ๋อ ปึ๊บ
ปุ๊บเพราะว่าเราจะเลิกทำช่องแล้วไม่ใช่
อ๋อ นี่เป็นคลิปสุดท้ายของช่องบังแจ๊นะอะไรอะ
จะบ้าเหรอ
<laughs> ลาก่อนนะครับทุกคน
ก็ ลาก่อนนะทุกคนก็
ขอบคุณที่ผ่านมาตลอดเกือบหนึ่งปีของช่องบังแจ๊ะ
เริ่มซื้อกล้องมาทำบ้าเลย
ผมว่าคนคิดจริงเลยเนี่ยแสงไฟยามค่ำคืนกับมิเตอร์ที่ไม่ได้กดไว้
คุณให้ผมกดไหมล่ะผมเก็บตังค์คุณนะ
เอาดิกดดิ
โอเค
เรียบร้อยเริ่มต้นสามสิบห้าบาทเดี๋ยวไปถึงบ้านโฟกแล้วเก็บตังค์โฟก
เออ
ห้าสิบพอดี
แล้วถามโฟกโฟกจะไปไหนคุณว่าโฟกจะบอกว่าอะไร
เออ ผมไม่ไปแล้วพี่พี่ไปกันเลย
ไม่ใช่โคราช
อ๋อเอาอีกแล้วนะมีประเด็นอีกคุณเริ่มเองนะ
ถ้าอยากรู้ว่าโคราชมีอะไรดีไม่รู้ว่าคิดก่อนคิดหลังคุณไปไล่ดูเอง
นั่นไง
ที่มันจะขึ้นว่าโคราช
เดินเร็วซะด้วยเปิดไมค์แทบไม่ทันเลยไปไหนโฟก <laughs> แล้วใส่ด้วยนะช็อตเนี้ย
กินบะหมี่
อ๋อ จะไปไหนจะไปไหน
เออแทบไม่ต้องเปิดไฟ
ไปกินบะหมี่ที่ไปไหนก็ไปอ่ะที่เคยไป
ไปที่ไหนไปที่ไหน พี่บังบอกพี่บังเขาบอกเขาเดาไว้ว่าโฟกจะพูดว่าอะไรเราอยากรู้มันจะเหมือนกันไหมมีพี่
โคราช
คุณว่าโฟกจะบอกว่าอะไร
ผมไม่ไปแล้วพี่พี่ไปกันเลย
ไม่ใช่โคราชโคราช
<laughs> กดมิเตอร์ไปโคราชดีใจเลย
คิดถึงวะ
ดี นี่ไงถึงแล้วข้าวต้มสจ
นี่เหรออ๋อเป็นร้านแบบข้างถนนงี้เลยเหรอติดเซเว่นเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
อาหารมาแล้วเริ่มจากอะไรก่อนลาย
กะเพราคุณไหมของชอบคุณอ่ะ
ไข่เยี่ยวม้า
เนี่ย ไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบ
อืม
เนี่ยเนี่ย
อร่อย
อร่อยร้านนี้เขาทำกับข้าวอร่อย
ลองอร่อยนะ พี่ลองปลายัง
ลอง
เป็นไง
รสชาติต้นข่า
ลองไหม
แต่มันแปลกตรงนี้เป็นปลาสลิดไง
แต่ผมสังเกตร้านข้าวต้มหลายๆร้านที่เคยไปกินนะอร่อยทุกร้านเลยนะถ้าสั่งเวลาสั่งอาหารตามสั่งอ่ะหรือว่าสั่งพวกอย่างเงี้ย
อ๋อมียำนี่ไง
เออนี่ไง
อืม
นี่ยำไก่แดงเอ้ย
ยำไก่แยง
ยำไข่แดงไก่ยอ
อืม
ก็ใครจะตามมาก็เนี่ยร้านข้าวต้มสจ
อืม
เขาเรียกว่าคลองเจ๊กไซน้อย
เห็นได้ชัดอยู่
ปากหมูก็ขึ้นร้านข้าวต้มสจ มาสี่คนใช่ไหมกับข้าวสี่อย่างไม่เกินสามร้อยห้าสิบ
อ่า ลองทายไหม ทายผิดจ่ายเอาเอาคนที่คนที่ห่างไกลสุดอะจ่าย
อืม
เอาไหม
ใช่
โอเคผมว่าห้าร้อย
วันหก
สบายแล้ว
พี่เท่าไหร่นะตะเกีย
สามร้อยห้าสิบไง
อันนี้คือรวมข้าวรวมรวมแล้วทุกอย่างสามร้อยแปดสิบ
รวมทุกอย่าง จริงเหรอทำไมพวกคุณตีกันอยู่ที่เลทสามร้อยอ่ะ
อยู่ตรงกลางผมรอดแล้วดิ
เออ
เฮ้
โอเค
ฟรีเว้ยมื้อนี้
เออว่ะโฟกเอาสักกลาง <laughs> กลางเป๊ะเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมขอ พูดสรุปอีกทีสรุปอีกทีเท่าไหร่
สรุปสาม
ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท
เฮ้ย
สามร้อยเจ็ดสิบ
ผมเมื่อขาดไปสิบบาท
เออแต่แม่งถูกจริงนะ
ว่ามีมีเจ้าภาพเลี้ยงครับวันนี้
จบแล้ว
สบายเราเล่นบ่อยๆนะไอ้
จบแล้ว
อืมเล่นบ่อยๆเล่นบ่อยๆ
อันนี้ อ๋อ
รอบหน้าไม่เล่นแล้วนะไอ้เกมนี้
เออลุงนี้ทำอย่างนี้นานแล้ว
สามเจ็ดศูนย์ใช่ไหม
สั่งกลับบ้านมาพี่
เอามาครับเอาก็จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
สั่งกลับบ้านมา
พากลับบ้านได้ไหม
สั่งดิสั่งให้ถึงห้าร้อยอ่ะ <laughs> คุณจ่ายเลยทีนี้
เออ
ผมจะเป็นผู้ชนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่รถเลย
อืม
แล้วคุณดูหน้าเซ็งๆ
เออไม่มีอารมณ์แล้ว
อะไรอ่ะ
มือนี้สามร้อยเจ็ดสิบ
เฮ้ยสามร้อยเจ็ดสิบ
ไม่เป็นไรหรอกผมว่าชิลอยู่แล้วแหละวันนี้ยังไงมันมีคนหมดเยอะกว่าผมอยู่
อะไร
ไปไหนในเราอะ
อ่ะ
ฮะ
เราพี่ไปไหน
ก็กินข้าวเสร็จตอนแรกคุณ
แล้วอยู่ดีก็พูดออกมาคืออะไรเนี่ย
ก็คุณอยากจะตามติดชีวิตผมไม่ใช่เหรอ
ใช่
ก็พูดเนี่ยกินข้าวอยู่ผู้โดยสารโทรตาม
ผู้โดยสารโทรตาม
อืม
อ๋อนี่ไปรับผู้โดยสาร
รับผู้โดยสารไง
แล้วพาพวกผมไปด้วย
ก็ไปก็อยากติดไม่เหรออยากตามติดอ่ะไปดิ
เขาไม่ตกใจแย่เลยพี่
คือลูกค้าผมลูกค้าประจำอ่ะเขาสนิทกันอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็ขอเขาถ่ายขอขอก่อนจะได้
อ๋อลูกค้าประจ
แล้วถ้าสมมติเขาบอกว่าไม่ให้ถ่ายอ่ะพี่ปล่อยผมลงกันสองคนเนี่ยคุณอธิบายเหมือนที่กูพยายามอธิบายตะกี้ดิ
ำเออ อะไรมันปุบปับอ่ะ
เออ
ตะเกียคือตอนเย็นมอขับรถใช่ไหมแต่วันนี้เรามีเอากล้องก็เลยแบบเขาเรียก
เออ อ่าฮะ
vlog ไปตอนเราเอากล้องเนี่ยเราก็แวะกินข้าวของผมก็แวะกินข้าวต้องมีตั้งแต่ซื้อกาแฟและแวะกินข้าวแล้วหลังจากนั้นนะผมก็รับผู้โดยสารไปเรื่อยอ่ะก็คือถ้าลูกค้าประจำไม่โทรมาผมก็จะรับข้างทางแบบ
อ่า อ๋อ
เปิดไฟรับไป
ใช่เปิดไฟว่างแต่ส่วนใหญ่อ่ะผมจะรับผมจะมีลูกค้าประจำห้าทุ่ม
นี่กี่โมงโอ้โหห้าทุ่ม
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนคุณจะตามติดยันกี่ทุ่มของคุณว่ามาตีสี่ไหม
ไม่พี่ไปส่งผมก่อนได้ไหม
โอ้พี่ขนาดนี้ไม่ต้องถามแล้วพี่เอ้ย
เออ <laughs> ไปส่งผมไหม
บางคนจะถามว่าพี่บังทำ YouTube แล้วยังขับแท็กซี่อยู่ไหมขับทุกวันครับขับแท็กซี่หาตังค์ทำ YouTube นี่แหละครับ
อ๋อ ขยันซะด้วยลูกค้าคนแรกรับแถวไหน
แถวราชพฤกษ์
อ๋อแถวราชพฤกษ์
เดี๋ยวผมมีทำกับข้าวเช้ากินก่อนนอนด้วยนะถ้ายังไม่ง่วง
ฮะกินกับใครอ่ะ
เอ้าก็ตามติดชีวิตผมไง
ไม่ตาม
เอาไม่ตามเหรอ
หนึ่งวันเที่ยงคืนปุ๊บจบวันแล้วพอไปไปไปรีบคัดเถอะ
อ้าวเหรอ
<laughs> เดี๋ยวยาว อันนี้พี่ขอเขายังเนี่ย
บอกแล้ว
จริงไหมเนี่ยขออนุญาตเขาแล้วเนี่ย
ขอแล้ว
เขาอนุญาตใช่ไหม
อนุญาต
จริงไหม
แต่ว่า
ก็คือปกติพี่ก็รับส่งอย่างนี้แหละ
ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่บังก็กำลังจะไปส่งลูกค้านะครับแล้วเรานั่งทำอะไรกัน
นั่นน่ะดิ
เอาพวกผมมาทำไมก่อนตอนนี้
เออ อยากตามมันก็เลยให้ตามอย่างเงี้ยเหรอ
เออก็คุณอยากตามไงคุณบอกอยากตามติดชีวิตผมคุณจะตามมายันตีสี่ใช่ไหมผมขับยันตีสี่อ่ะ
เออ ตามนั่งดูอย่างนะนั่งดูพี่ส่งลูกค้าทีละคนทีละคนนะนะ
เออ ทีละคนนั่นแหละยันตีสี่นั่นแหละ
ปกติขึ้นรถพี่บังบ่อยไหมฮะ
บ่อย
ทำไมถึงขึ้นพี่บังบ่อยฮะ
ตอบดีๆนะ
ไม่มีใครแล้ว
ปลอดภัยค่ะ
เออ
โอ้โหผมว่าผิดแล้ว
คิดผิดประเด็นเนี่ย <laughs> โอ้พี่บังไปส่งปลอดภัยตลอด
ใช่
ดีไม่ดีเนี่ยพอลงปุ๊บตัดจบแล้ว
อืม
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเออเนี่ยสภาพง่วงไม่ง่วงนะดูดิ
ง่วงแล้ว อืมแล้วตอนมาบอกว่ามารับพาไปกินข้าว
อ่ะ ก็ได้กินแล้วไง
เออแล้วไม่ได้บอกว่าพามานี่นะ
ก็พาไปกินข้าวเลยไง อยากตามติดชีวิตผมไง
ใช่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาอย่างนี้เหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวมีมีคิวรออยู่อีก
โอ้โหมีคิวอีกแล้วโอ้มีรันคิวซะด้วย
แล้วก็ต้องไปกับเขาอีกคิวนึง
เออ
ช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืนน่ะก็คือแบบชีวิตคนกลางคืนผมเป็นผมเป็นแท็กซี่กลางคืนใช่ไหม
อ่ะ
ลูกค้าผมส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตกลางคืน
นี่ถามหรือบอก
เออ
ผมบอก
อ๋อ เอา
เขาตอนแรกจะไปรับอีกคนนึง
อ่ะฮะ
คุณแบบบอกผมว่าแบตจะหมด
อันนี้คือพี่ส่งเสร็จแล้วหนึ่งคนเรียบร้อย
ใช่
แบตเราตอนนี้เหลือสิบเปอร์เซ็นต์เพราะเราเพิ่งซื้อมาวันนี้
เดี๋ยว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 แบตจะหมดจริงไหมเนี่ย
จริงก็เราเพิ่งซื้อวันนี้ยังไม่ได้ชาร์จเลยพี่
คุณ คุณเชิงไหมเนี่ย
เชิงเลยนะ
คุณอยากกลับบ้านไวเลย
อ่ะคุณดูเดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค
อ่ะเห็นยัง
อ่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปแนวเนี้ยหนึ่งวันขับแท็กซี่เนี่ยมันขับได้กี่คนขับแบบว่าชีวิตผมอะ
รอบหน้าคือแบบจะรับผู้โดยสารจริงจังเลยอะไรเงี้ยเหรอ
อ่าใครอยากดูแบบนี้โอ
โอ้ยตี้สี่
เออเต็มเครื่องใครอยากดูก็ลองคอมเมนต์มาเพราะช่วงนี้มันมีคอมเมนต์มาไงแบบบังไม่ทำงานแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ทำ
ทำแต่ YouTube จะได้ให้เห็นอะไรเงี้ยเออเนี่ยทำอ่ะดูถึงตีสี่อ่ะดูยาวๆอะไรเงี้ย
เออ ดูขับทุกวันแท็กซี่เนี่ย
เออ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ชื่นชอบก็ติชมบอกคอมเมนต์บอกได้ว่าเอออยากคลิปแนวนี้อยากแบบพาไปนู่นหน่อยพาไปนี่หน่อยเราก็แต่แบบดูว่าเออไปได้แล้วก็จะไล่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 ไปฝากช่องบังแจ๊ะฝากช่อง
อ่ะ
เอ็น อาร์ Live ฝากช่อง I am Getter แล้วก็ Win เอส โอ เค ด้วยครับแล้วก็ TikTok บังแจ๊ะตอนนี้กำลังเร่งทำฝากทุกคนไปติดตามด้วย
ครับผม นี่